เตรียมเครื่องแกงหน่อไม้จ้า วันนี้จะแกงหน่อไม้นี่จ้ะ เครื่อง ตำข้าวเบือก่อนจ้ะ ตำข้าวเบือก่อนเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ ใส่ผักกระแยงเนาะค่ะ พี่น้องบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ คือมืดแท้ละพี่น้อง ตั้งหม้อขึ้นก่อนเนาะจ้ะอันดับแรกก็ได้ ใส่น้ำยะนาง บ่เฮ็ดเผ็ดหลายดอกจ้ะ นั่งบ่ถนัดจ้ะพี่น้อง ตำ อันนี้คือตำข้าวเบือเด้อจ้ะเด้อ ตำใส่พริกเขามาจ้ะ ไผมักแหลกก็ตำแหลกๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่แหลกก็ จะเป็นเม็ดข้าวเบือ ถ้าแหลกก็จะมีตัวตัวอยู่แล้วจ้ะแกงหน่อไม้ อ่ะก็จะตัวตัวอยู่แล้วจ้ะ บ่แหลกปานใดดอกจ้ะ พอบุบๆพริกกันเนาะค่ะ ก็เอาลงไปเลยเนาะค่ะเนาะหม้อหน่อไม้ ใส่น้ำยะนางก็ซื้อมาจ้ะบ่ได้คั้นเอง นี่จ้า ร้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปรุงรสเนาะค่ะ ผงนัว ผงนัวประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือเพื่อเพิ่มความนัวไปด้วยเนาะค่ะ เกลือนะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเหลือนิดเดียวเนาะค่ะ ค่ะจะใส่ปลาร้าที่บ่ได้ต้มมาที่นี่เหลือหน่อยเดียวเนาะค่ะ โอ้ยพี่น้องจ๋า ครัวแม่น้องแซ่บ นี่จ้ะ เครื่องเตรียมไว้ เก็บพริก พริกลูกโดด ใส่เห็ดพร้อม เก็บลงหม้อเลยเนาะจ้ะ ใส่ในหม้อไปเลยเนาะค่ะ นี่ บวบบัดใกล้จะสุกมันจะใส่เด้อค่ะพี่น้อง กับผักกระแยง ถ้าบวบแบบว่าใส่ไปตอนนี้จะสุกเกินไปจะบ่หวานเนาะค่ะ ก็ตามความชอบเนาะพี่น้องค่ะ ตามความชอบเนาะค่ะเนาะ แม่น้องแช่มเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือน้ำปลาร้าเนาะค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าบ่ได้ต้มจ้ะนี่ ปลาร้า ปลาร้าไว้จ้ำปูเป็นตัวใหญ่เลยเด้อพี่น้อง เฮ็ดปลาร้าเฮ็ดเองจ้ะ ป้าเพิ่นเฮ็ด นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย แกงหน่อไม้จะชอบปลาร้า ตามความชอบนะพี่น้อง บ่มีสูตรดอกจ้ะ ซิมไปเรื่อยๆค่ะ หยังก็ใส่ ทีเด็ดใส่ปูนาด้วยค่ะพี่น้อง ปูนาค่ะ ใส่ปูนาด้วยเนาะค่ะเนาะ จะเอาไว้ต้มป่นนำจะบ่ใส่เบิดเนาะค่ะ คือมันหอม ไว้ต้มป่นน้ำพร้อมเนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้พอมีขากล่องเนาะพี่น้องตั้ง นี่ หม้อแกงหน่อไม้ นี่นี่จ้า เดี๋ยวจังเบิ่งเนาะค่ะ เร่งไฟจักหน่อยก่อนจ้ะ ว่าสิได้สุกไวๆ หิว หิวพี่น้องหิว ตัวนี้จะเอาไว้ต้มป่นเนาะค่ะ พอแล้วจ้ะบ่ใส่หลายแล้วปูบัดนี้ เอาไว้ต้มป่น จะมาเตรียมผักกระแยงเด้อค่ะ บัดทีนี้ เตรียมบวบ เตรียมผักกระแยงเนาะค่ะเนาะ ซิมได้รสแล้วจักหน่อยจั่งเอาบวบลงไปเนาะค่ะ แม่น้องแชมตัดต่อบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้อง ถ่ายแล้วก็เอาลงเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทำไม่เป็นเนาะค่ะ เอาแบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติเลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ กดซับสไครบ์ให้ด้วยเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องแชม จ้า ยังบ่ทันฟดอยู่จ้ะหม้อ คลิปนี้ยาวแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ครัวข้างห้อง <laughs> คุรุ่นคุรุ่นไปนำนะจ๊ะเนาะ ย้านข้าวเบื่อติดก้นหม้อนะพี่น้อง ย้านข้าวเบื่อติดก้นหม้อเนาะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ล่ะคือมืดแท้พี่น้อง โอ้ยเนาะ มืดมืด ทันฟดอยู่จ้ะ
นั่งไม่ปวดแขนปวดขาเนี่ย
ยังฟดอยู่
นั่งปวดแขนปวดขา ผมว่า เออ หาหกโมง
แป๊บนึงเนาะค่ะ ปิดฝาไปก่อน กัน นั่งรอหม้อฟดกับบ่ให้เสียเวลาค่ะเนาะ กินผักกระถินค่ะ หิวข้าว อืม อืม หิวข้าว หม้อก็นั่นฟดนั่นฟดพี่น้อง แต่เก่าก็ฟดไวอยู่ ฟดเด้อฟดเด้อ หม้อฟดไวๆ เอาบวบลงนะคะ เอาบวบลงไปเนาะค่ะ บวบ เหลือแต่ผักกระแยง ผักกระแยงสิปรุงจังใส่ บ่มีหยังหลายหรอกค่ะ เครื่องปรุงก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าผงนัวเนาะจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบจ้ะ แต่ว่าแม่น้องแชมบ่ได้ใส่ผักอีตู่ผักนางตู่เด้อค่ะ จะใส่แต่ผักกะแยงกับผักขาผักชะอมเนาะค่ะ บ่เคยใส่ผักอีตู่บ้านแม่น้องแชมจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยง อืม นัวนัว ถ้าจะซิมซิมตอนบ่ทันร้อนเด้อค่ะพี่น้อง หม้อบ่ทันร้อนปานใดจ้ะ รสชาติจะออกนัวนัว ถ้าตอนร้อนร้อนแล้วจะชิมบ่รู้รสชาติเนาะค่ะ ปรุงไปปรุงมาก็จะกลายเป็นเค็มเนาะค่ะ นัวแล้วค่ะเนี่ย นัวนัวพี่น้อง จ้ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนาะค่ะ อีกแป๊บหนึ่ง คลิปนี้ยาวเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หม้อคนจักหน่อยสุกก็จะซิมอีกเทื่อนึงแล้วก็ผักกะแยงลงเนาะพี่น้อง ไปกินนำกันบัดนี้ กินข้าวไปกินข้าว หิวข้าวพี่น้อง คนละคนละ คนละเด้อจ้ะ ลวงลวงแล้ว คนร่นคนร่นให้เข้ากันเนาะพี่น้อง คนแล้ว แกงหน่อไม้น้ำอ้อเจาะ ข้นๆใส่เกลือข้นๆ ตัวๆแบบนี้แซ่บแซ่บ อืม นัวคัก ชิมแล้วชิมอีก อืม ว่าใส่พริกบ่หลายคือเผ็ดเนาะพี่น้อง พริกหน้าแล้งนี่เผ็ดค่ะบ่ หมดแล้วบัดนี้ เดี๋ยวก็เอาผักกะแยงลงไปเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องแชมป์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ อุ้ยพี่น้อง มาเบิ่งบาดนี้พี่น้อง มาเบิ่งบาดนี้พี่น้อง มาเบิ่งเลยพี่น้อง เอา คือมืดแท้เนาะอันนี้เฮ็ดจั่งใดเนาะ แม่น้องแช่มสิได้กลับหน้ากล้องแล้วบัดทีนี้พี่น้องจ้ากลับหน้ากล้องตรงไหนเนาะบัดนี้เนาะ เอ้ากลับหม้องใดบัดทีนี้หน้ากล้องก็ได้พี่น้องแม่น้องแช่มคือกลับบ่เป็น กลับบ่ได้พี่น้อง กลับบ่ได้ก็เบิ่งจั่งซี้เอาพี่น้องเนี่ย ลายตาแหน่จักหน่อยนี่จ้ะ ได้ที่แล้วได้ที่แล้วบัด พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ บ่ทันเห็นเอาผักกะแยงลงซ้ำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอเอาผักกะแยงลงก่อน อืมเผ็ดแท้ เผ็ด ใส่ผักกะแยงลงไปพี่น้องมัน แซ่บแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องไปกินนำกันเด้อค่ะเด้อ